และจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับเขาจะมีที่กดน้ำอยู่หน้าเครื่องนะครับ ตรงนี้ด้านในนะครับเขาจะมีระบบ เอ จี Plus Bio นะครับจะช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่น ลองเอากิมจิมาแช่พร้อมกับข้าวสวยนะครับที่หุงแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะซีลนะครับออกมา ดมว่ามีกลิ่นกิมจิติดเข้าไปในข้าวไหมนะครับนี่ สวัสดีครับผมแมนมนทนนะครับวันนี้ผมจะมา review ตู้เย็น Toshiba นะครับรุ่น
GR-RT สามสองห้า ดับเบิลยู อี พี เอ็ม ที ศูนย์หก
เป็นตู้เย็นขนาด แปดจุดแปด คิว สี Morandi Grey นะครับนี่สีแบบว่าหล่อมากๆเดี๋ยวเราไปดูดีไซน์และฟังก์ชันการทำงานเต็มๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ตู้เย็นเครื่องนี้นะครับเขาใช้เทคโนโลยี inverter ครับผมทำความเย็นได้เต็มประสิทธิภาพและสามารถประหยัดพลังงานได้ดีเลยนะครับถ้าเราใช้งานทุกวันนะครับจะมีค่าไฟอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง บาทต่อปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าประหยัดมากๆผิวประตูนะครับเขาทำจากวัสดุถึง สิบ ชั้นนะครับป้องกันรอยขีดข่วนและรอยนิ้วมือและที่สำคัญนะครับสามารถทำความสะอาดได้ง่ายอย่างที่ปกติทั่วไปนะครับเวลาเราจับตู้เย็นเนี่ยเวลาเราเปิดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรอยนิ้วมือติดใช่ไหมครับแล้วเราก็จะเช็ดออกค่อนข้างยากนะครับแต่ตัวนี้เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะจับจะลูบยังไงนะครับเขาก็จะไม่เกิดรอยนิ้วมือและถ้าเลอะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายด้วยครับและจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับเขาจะมีที่กดน้ำอยู่หน้าเครื่องนะครับตรงนี้ช่วยให้เราเนี่ยเวลาจะดื่มน้ำสามารถที่จะมากดน้ำดื่มจากตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับทำให้ไม่ต้องเปิดตู้เย็นบ่อยๆ เพราะการเปิดตู้เย็นบ่อยๆนะครับจะทำให้เปลืองไฟนะครับปกติแล้วเนี่ยตัวกดน้ำเนี่ยเขาจะมีเฉพาะตู้เย็นรุ่นใหญ่แต่รุ่นนี้เขามีมาให้เราด้วยซึ่งบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ใส่น้ำด้านในกันนะครับ เปิดออกมานี่ตัวนี้จะเป็นที่ใส่น้ำความจุสองลิตรแล้วก็เราสามารถเปิดตรงนี้แล้วก็เติมน้ำเข้าไปที่ช่องตรงนี้ได้เลย หลังจากนั้นนะครับเวลาที่เราจะดื่มน้ำเราก็กดน้ำดื่มจากหน้าตู้ได้ง่ายๆแบบนี้เลย และที่สำคัญนะครับเขาสามารถที่จะถอดตัวนี้นะครับออกไปล้างทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยครับยกขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ปลดตรงนี้นะครับ เปิดฝา ตัวนี้เพื่อเอาไปล้างแล้วก็เอามาประกอบกับเข้าไป แล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เรียบร้อย ชั้นวางของด้านในจะเป็นกระจกนิรภัยแบบนี้ และเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการทำงานได้อย่างอิสระเลยนะ เพราะว่าเราอยากจะให้ชั้นเนี่ยแคบลง หรืออยากจะให้ชั้นกว้างขึ้นนะครับ เราก็สามารถที่จะขยับเปลี่ยนได้เลย ถ้าเราแช่อะไรที่มันมีความสูงนะครับ เราก็ปรับ ให้ชั้นนั้นนะครับ มีความสูงเพิ่มขึ้นได้นะครับ สามารถปรับได้ตามสะดวกเลยครับ และด้านล่างนะครับก็จะมีช่องตัวนี้นะครับ เป็นช่องแช่ผัก ก็สามารถดึงออกมาใส่ผักที่เราอยากจะแช่เข้าไป แล้วก็ปิดเข้าไปแบบนี้ ซึ่งด้านบนเนี้ยก็สามารถที่จะวางของได้เช่นกัน และด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ยังมีช่องใส่ของอีกหนึ่งช่อง เรามาดูในส่วนของฟังก์ชันการกำจัดกลิ่นกันบ้างนะครับ ด้านในนะครับเขาจะมีระบบ เอ จี Plus Bio นะครับ จะช่วยในเรื่องของการกำจัดกลิ่น สามารถป้องกันไม่ให้อาหารรสธรรมดาเนี่ยได้รับผลกระทบจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ ช่วยคงรสชาติของอาหารไว้ให้เหมือนเดิม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทดลองเอาของมาแช่ไว้ในตู้เย็นเครื่องนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ ลองเอากิมจิมาแช่พร้อมกับข้าวสวยนะครับที่หุงแล้ว พอเปิดตู้มานะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นตู้เย็นทั่วไปเนี่ยเวลาที่แช่กิมจิเนี่ยซีลดีแค่ไหนก็ตามนะครับ มันจะมีกลิ่นออกมา แต่อันนี้นะครับผมทดลองแค่เอากิมจิใส่กระปุกแล้วก็แช่ไว้นะครับ พอเปิดมาคือไม่มีกลิ่นเลยครับตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองแกะซีลนะครับออกมา ดมว่ามีกลิ่นกิมจิติดเข้าไปในข้าวไหมนะครับ นี่ ไม่มีครับผม ตอนนี้ในตู้เย็นเนี่ยคือไม่มีกลิ่นกิมจิเลย แล้วก็ในข้าวที่แช่ไว้ด้วยกันนี่ก็ไม่มีกลิ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของช่องแช่แข็งกันบ้าง ช่องแช่แข็งโอ้โห มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ สามารถที่แบบว่าใส่น้ำแข็งได้เยอะ หรือว่าจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่เราซื้อแบบฟรีซมานะครับ กว้างมากเลยนะครับ ด้านข้างนี่ก็ยังมีแบบว่าให้สามารถเก็บของได้เยอะเลย ก็ตรงนี้จะมีเป็นเอาไว้ให้เราสามารถที่จะทำน้ำแข็งได้ด้วย แล้วก็บิดปุ๊บแล้วก็ลงมาตรงนี้ ตู้เย็นเครื่องนี้นะครับเขามีขนาดที่กระทัดรัดมากๆเลยนะครับ ผมว่าเหมาะกับใครที่อยู่คอนโด แล้วก็ไม่ได้มีพื้นที่มากๆนะครับ ตัวนี้สามารถเอามาตั้งได้เลย อย่างที่ผม review นะครับ ก็คือที่คอนโดของผม พอมาตั้งแล้วนะครับ ก็ดูเข้าคอนโด แล้วก็ดูไม่เกะกะไม่ใหญ่จนเกินไปนะและสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยครับ ก็คือมีที่กดน้ำอยู่หน้าตู้ด้วยผมนะครับ เป็นคนที่ดื่มน้ำบ่อยมากๆนะครับ ปกติแล้วถ้าเราจะเอาฟังก์ชันมีที่กดน้ำอยู่หน้าตู้แบบนี้ เราจะต้องไปซื้อตู้เย็นรุ่นใหญ่ๆใช่ไหมครับ รุ่นนี้นะครับเขามีมาให้ต้องบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับรับประกันสินค้า หนึ่ง ปี รับประกันคอมเพรสเซอร์เนี่ยถึง สิบ ปีเลยทีเดียว
สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านคุณ Shopee Lazada ถ้าใครกำลังมองหาตู้เย็นสักเครื่องนะครับ ผมว่าตู้เย็น Toshiba รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียว
เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่างนะครับ ตู้เย็นตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เพื่อการใช้งานที่ดีที่สุดของทุกคน ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกมา คลิปหน้านะครับผมจะเอาอะไรมา review ให้กับทุกคนได้ดูกัน หรือพาทุกคนไปทำกิจกรรมอะไร คอยติดตามนะครับที่ช่องแมนมนทนครับผม